สาระการเรียนรู้ รายวิชา ภาษาไทย เรื่องพยัญชนะคอคนถึงจอจาน โดย Teacher aurapin chotpiromkul ลับสมอง เกม ตามหาพยัญชนะ
Teeth.
ฟอฟันอยู่ไหนเอ่ย เฉลย ฟอฟันอยู่ตรงกลางนี่เอง
Snake.
งองูอยู่ไหนนะ เฉลย งองูอยู่ด้านบนนี่ไง
Owl.
ฮอนกฮูกอยู่ไหนนะ เฉลย หอนกฮูกอยู่ด้านล่างนี่เอง วันนี้เรามาอ่านทบทวนพยัญชนะขอระฆังถึงชอช้างกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือกอไก่ขึ้นมาได้เลยค่ะ ขอระฆังแขวนไว้ อยู่ใกล้ข้างฝา ตีบอกเวลา มาเข้าแถวเอ่ย งองูเลื้อยไว เคลื่อนไหวเร็วรี่ ระวังให้ดี มีพิษร้ายเอ่ย จอจานหลายใบ ใช้ใส่อาหาร ของคาวของหวาน ใส่จานเหมาะเอ่ย ฉอฉิ่งใช้ตี มีเสียงฉิ่งฉับ เด็กร้องเพลงรับ เสียงฉิ่งฉับเอ้ย ชอช้างงวงยาว งาขาวหูใหญ่ นำมาเลี้ยงไว้ ใช้ลากซุงเอ้ย อ่านหนังสือจบแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะเด็กๆ เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีแดงวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันนะคะ ให้เด็กๆวงกลมอักษรให้ตรงกับภาพ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ ทอทหาร ทอทหาร คอคน คอคน ภาพที่อยู่ด้านหน้าคือภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ภาพคน เด็กๆต้องวงกลมพยัญชนะอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ต้องวงกลมพยัญชนะคอคน ข้อที่เหลือเด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่สองกันต่อค่ะ จงโยงพยัญชนะไปหาภาพและระบายสี เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ คอระฆัง คอระฆัง จอจาน จอจาน คอคน คอคน มาดูตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ อ่านว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คอระฆัง เด็กๆต้องโยงไปหาภาพอะไรคะ ภาพระฆังนั่นเอง ข้อที่เหลือเด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย